ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายด้านการขยายพันธุ์พืชหมู่ที่ สี่ ตำบลวังสาร อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอนันต์ ตันชวน เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ โดยมีนางสาวลัคนาพรหมเสรณี เกษตรอำเภอวังโป่งกล่าวรายงาน สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ สถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานประมงจังหวัดเพชรบูรณ์ ชลประทานเพชรบูรณ์ สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์เพชรบูรณ์เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งสาธารณสุขอำเภอวังโป่งได้มีการคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายในการเตรียมความพร้อมเกษตรกรเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่ โดยมีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นแกนหลักในการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเป็นการเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอวังโป่งจึงได้มีการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีขึ้น เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเผยแพร่เทคโนโลยีการบริหารจัดการน้ำ สร้างความตระหนักของเกษตรกร ให้เห็นแนวทางการใช้ประโยชน์จากน้ำอย่างรู้คุณค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุดกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ รวมทั้งให้บริการเกษตรกรและเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาการผลิตของเกษตรกร เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรที่มีอยู่ในพื้นที่กิจกรรมวันนี้มีบุคคลเป้าหมายเข้าร่วมงานเป็นเกษตรที่อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอวังโป่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย แบ่งเกษตรกรเข้าเรียนรู้สถานีละ สามสิบ ราย โดยใช้เวลาสถานีละ สามสิบ นาที หมุนเวียนการเรียนรู้จนครบทุกสถานี แล้วจึงสรุปผลการเรียนรู้ร่วมกัน สถานีเรียนรู้ที่หนึ่ง การขยายพันธุ์พืช สถานีเรียนรู้ที่สอง การผลิตและการใช้สารชีวภาพ สถานีเรียนรู้ที่สาม การปลูกผักอินทรีย์และการเลี้ยงไส้เดือน สถานีเรียนรู้ที่สี่ การบริหารจัดการน้ำ และสถานีเรียนรู้ที่ห้า เกษตรกรรมทางเลือกการเลี้ยงหนู นายอนันต์ ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าวันนี้เราได้ให้พี่น้องเกษตรกรจำนวนร้อยกว่าราย มาแลกเปลี่ยนความรู้กับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จด้านการเกษตร ซึ่งหวังว่างานถ่ายทอดวันเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ในครั้งนี้ น่าจะมีส่วนที่ดีที่พี่น้องเกษตรกรได้มีโอกาสมาพบปะกัน และสิ่งสำคัญที่สุดเกษตรกรอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งจะสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ต่อกันได้เป็นอย่างดี
สำหรับวันนี้นะครับที่ตำบลวังสารอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ของเราก็ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อเริ่มฤดูการผลิตใหม่นะครับ ในสวพกเครือข่ายนะครับที่หมู่สี่ตำบลวังสารนะซึ่งจะมีกิจกรรมนะเกี่ยวกับเรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะครับ การปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะฮะเรื่องของการใช้สารชีวพันธุ์ที่สำคัญที่สุดก็เกี่ยวกับเรื่องของมะม่วงส่งออกนะครับ ซึ่งเป็นพืชหลักของวังโป่งอีกอันหนึ่งนะซึ่งเป็นแปลงใหญ่นะครับที่อยู่ในตำบล ไทดงนะครับตำบลวังหินและก็ พืชผลที่สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอวังโป่งชนิดหนึ่งก็คือแตงใหญ่มะขามหวานนะครับ ซึ่งปีนี้ก็เป็นสุดยอดมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็เป็นพันธุ์ที่เราได้
ครับสวัสดีครับ ผม สมศรีดานะครับเป็น
จดสิทธิบัตร
ตัวแทนจากโครงการชลประทานเพชรบูรณ์นะครับรับผิดชอบพื้นที่
นะครับ ก็คือพันธุ์เพชรสเปิบนะครับซึ่งก็ได้เริ่มขยายพันธุ์นะฮะซึ่งก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะ
ของ อำเภอวังโป่งก็วันนี้คงจะเป็นเรื่องของการ พูดคุยกันมากกว่าอย่างเช่น ถ้าท่านทาง
สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพี่น้องเกษตรกร
พี่ๆอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งน้ำหรือว่า
ในวันนี้นะครับก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เราให้พี่น้องเกษตรกรนะครับจำนวนหนึ่งร้อยกว่าราย
แหล่งน้ำที่เคยมีแล้ว มันอาจจะชำรุดทรุดโทรม จะมีแนวทางกันยังไง
นะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
นะครับหรือว่าอยากจะได้แหล่งน้ำใหม่ๆนะครับเพราะว่าอย่างของ
นะครับกับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จ ด้านการเกษตรนะครับซึ่งเราหวังว่า
วังโป่งเนี่ยก็ไม่ได้มีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่
วันอ่านถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรเพื่อเริ่มฤดูกาล
ที่จะดูแลเราได้แต่ว่า พวกแหล่งน้ำที่เป็น
ผลิตใหม่ในครั้งนี้นะครับก็น่าจะมีส่วนที่ดี
หมู่บ้านหรือหลายๆหมู่จะรวมกันเนี่ย ถ้าอยากจะได้อยากจะขออะไรเราไปตรวจสอบกันดูแนวทางแต่ว่า
นะครับที่พี่น้องได้มาพบปะกัน ที่สำคัญที่สุด
มันจะ
สิ่งที่ดีเหล่านี้อยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งเขาสามารถที่จะ
ล่นระยะเวลาในการดำเนินการ ได้นะครับตรงนี้ก็ลองเข้าไปพูดคุยกันได้ครับ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้กันเป็นอย่างดีนะครับผม
ซื้อยามาฮ่าฟินวันนี้รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ไม่จำกัดระยะทางข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยามาฮ่าฟินฟินกว่าก็โดนกว่า
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลี สกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีวิตามิน เอ ช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ สิบบาท